ค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ รถสวยๆนะคะ มาแนะนำให้ท่านได้รับชมกันค่ะ ถ้าถูกใจอย่างไรนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิป นัดไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อที่เราจะได้ทดลองขับ ตรวจสอบสภาพรถและเอกสารต่างๆ ให้เป็นที่พึงพอใจด้วยตนเองค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ ราคา หกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ Honda City ปี ศูนย์ห้า เครื่องยนต์ vtec เกียร์ออโต้นะคะ สภาพพร้อมใช้ค่ะ ราคาประหยัดด้วยนะคะ ทรงสวยๆ ชุดแต่งรอบคันค่ะทุกท่าน สามารถขับออกต่างจังหวัดกันได้สบายเลยนะคะ แอร์เย็นค่ะ เครื่องดี ช่วงล่างแน่น เพลงเพราะค่ะ ชุดโอนมีครบนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดอยุธยาค่ะ หกหมื่นแปดพัน บาท สนใจไปดูไปทดลองขับ หรือว่าต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อย โทรไปคุยได้โดยตรงค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ